ตอนนี้ ช่วงอากาศหนาวก็จะ กิจกรรมการปลูกผักก็จะ มากหน่อย วันนี้มาดู การ ปลูกหอมเนาะ เตรียมต้นพันธุ์เนี่ย อันนี้หอมเลยเนาะ
หอมพันธุ์เมืองเลยครับ
หอมแบ่ง
หอมแบ่ง
หอมแบ่งพันธุ์เมืองเลย
ครับ
มาจากไหนเนี่ย
มาจากแปลงลุงสนั่น
อืมพระสอนนะ
ลุงสนั่นป้าสอนครับ
ต้นพันธุ์ต้องเป็นแบบนี้เนาะ
ใช่ครับมันพันธุ์เป็นแบบนี้
ไม่ใช่เป็นหัวนะ
ไม่ได้เป็นหัวครับ
มันเป็น
มันปลูก
ปลูกแล้วก็กินไปเรื่อย
ปลูกแล้วก็เด็ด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 กินไปเรื่อยครับแล้วมันก็จะมีแบบ มันจะออกเป็นดอกไงครับแล้วก็เก็บดอกไปผัดกินได้
หอมแบ่งเราก็คือไปถอดต้นมาใช่ไหม
ครับ ไปถอนต้นมาเป็นแบบนี้ แล้วเราก็เอามาแบ่ง ให้มันได้ประมาณสองหัวนะครับ ประมาณสองหัวแล้วเดี๋ยวเอา
อืม
<coughs> ปักลงดินครับ เดี๋ยวมันจะแตกกอออกมา
ก็ต้นนี้แหละไปปัก
ใช่ครับ
แต่เรามามามาทำเป็นหัวเป็นชุดๆเป็นอะไรนะปัก
ใช่เอา เอามาแบ่งออกก่อนครับแบ่ง
เหมือนก้าเนาะ เหมือนการดำก้านะถอนมาแล้ว
ใช่ครับ มันเราเวลาเราถอนมาเราจะถอนมาฮะจะมีหลายต้นเลย
อ่า
แล้วก็มาเอามาดึงออก ให้มันเหลือปะถ้าอันนี้มันเล็กก็ให้มันประมาณสามต้นครับ ถ้าหัวใหญ่หน่อยก็ให้มันประมาณสองต้นครับ
อ่าแบ่งแล้วก็ตัดใบออก
อืมก็ตัดใบออก
ใบออก ใบงี้ออกนะ
ครับ
ใบไปทำอะไรปุ๋ย
เดี๋ยวแพ้ปลากินครับ
เอาไปป่าที่นี่มี สระให้ปลากินนะครับ หอมแบ่ง หอมแบ่งจังหวัดเลย หอมแบ่งจังหวัดเลยจาก
เดี๋ยวพามาดูแปลง
นี่แปลงเราก็เตรียมแปลงธรรมดาไว้เนาะ
แปลงเรา เตรียมแปลงพรวนดินไปสองรอบครับ
ก็แปลงแบบที่เราปลูกกันนี่แหละ
แปลงนี้มันเป็นแปลงมันครับแปลงที่เคยปลูกมันมาก่อน
อ่า
เราก็พรวนดินประมาณสองรอบเพื่อให้มันกำจัดหญ้า หญ้าเล็กๆหญ้าอ่อนๆไปก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวหญ้ามันจะเยอะ แล้วเราก็เอาปุ๋ยที่เราทำครับ ปุ๋ยสูตรห้าสี่สามสองหนึ่ง
หรือหมัก
ใช่ครับมาโรย โรยแล้วใช้ฟางคลุมแล้วก็รดน้ำ
น้ำ หมักไหมไหมหรือว่าก็สามารถท่านได้เลย
ได้เลยครับเมื่อเช้า เราเพิ่งจะเตรียมแปลงเสร็จแล้ว
ทำเมื่อเช้าก็บ่ายก็สามารถลงได้เลย
ครับ
ก็ที่เราเตรียมพันไว้เนาะ
ใช่ครับ ก็จะปักลงดิน
อืม
ใช้ใช้นิ้วโป้ง
อ่า คล้ายๆดำคะดำกาวเนาะ
ห่างๆได้ ครับ ห่างๆได้เดี๋ยวมันจะแตกกอมา อันนี้ปลูกครั้งเดียวแล้วมันอยู่ได้
แปลงนี่ประมาณเมตรนึงเนาะจะมากี่แถวเนี่ย
ผมเฉลี่ยไว้ประมาณสามสี่แถวครับ
สี่แถว
สี่ถึงห้าแถวได้เพราะว่าแปลง
มันก็จะโป่งโป่งบ้าง
มันจะบานออก ครับ
ระยะห่างก็ประมาณสัก
ประมาณสัก
ยี่สิบ
ยี่สิบห้าเซนได้
ยี่สิบห้าเซนเนาะ
ครับ
อันนี้เราก็วางระบบน้ำไปพร้อมๆกันเลยเนาะ
ครับ
น้ำเราก็มีน้ำเป็นเมนไว้อยู่แล้วนะครับเนี่ย อันนี้คือหอมแบ่งเลยนะครับจาก ป้าสอน
จังหวัด พัท ลุงนั่นป้าชัยสอนครับ
ลุงสนั่นป้าเกสรนำพันธุ์มาจากจังหวัดเลย แค่ปลูกประจำที่แปลงแกใช่ไหม
ใช่ครับ ก็ก็ อย่างเมื่อคลิปที่ปีที่แล้วที่เราถ่ายกันไว้ก็มีคนถามเข้ามาถึงเรื่องพันธุ์อ่ะ
อ่า
เช้าผมก็ถามข้อมูลมาถ้าสนใจก็ติดต่อที่แกได้เลย กิโลละห้าสิบบาทครับ
อ่า เดี๋ยวยังไงก็จะขึ้นเบอร์ ลุงสนั่นป้าสอนไว้เนาะ
ครับ
ใครสนใจเดี๋ยวก็ดู ข้อความท้ายคลิปกันแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะปลูกครั้งเดียวก็ไปเรื่อยๆเนาะเนาะ
ครับปลูกครั้งเดียวเราก็เด็ดกินไปแล้ว
ก็อาจจะต้องมีการเติมปุ๋ยเติมอะไรบ้างเวลา
ใช่ครับ
เป็นรุ่นๆหอมเลย เดี๋ยวไปตามดูนวัตกรรม <laughs> สปริงเกอร์ใหม่ เราก็จะ ระบบพืชต้องมีน้ำนะครับ ประเด็นหลัก นี่นวัตกรรมแบบไหน อลองดูอธิบายเนี่ยมันทำยังไงเนี่ยมันมาจากไหน
ก็
สอนมาเลย
มาจากไหน จริงๆแต่ก่อนเราใช้ไม้ไม้ไผ่
อ่า อ่า
วันนี้บางพอหมด แปลงหมดผักก็จะหักมั่งปวกกินมั่ง
อ่า
ก็เลยต้องทำใหม่มาเรื่อยๆแล้วมัน
มัน มันก็ต้องทำทุกกับทุกครั้งเนาะถ้ามัน
เกือบทุกครั้งใช่มันมันมีการผุก่อน
อ่า
ส่วนตัวใหม่นี่ก็ พอดีไปเอาพันหอมมาจากทางบนจากลุงก็ไปเห็นหลักสปริงเกอร์ของลุงมัน มันเป็นหลักของ อ่าที่ขายตามท้องตลาดเนาะ หลักสปริงเกอร์ใช่เป็นพลาสติก
อ่าพลาสติกพลาสติกนะ
อันนี้ผมเออถ้าจะซื้อแบบนี้มันก็ มันก็แพงเนาะอ่าแล้วราคามันต้นทุนมันสูง อันนี้ผมคิดอ้าว ถ้า เราต้องการความคงทนอะไรก็คิดถึงท่อ พี วี ซี ที่เราไม่ได้ใช้
อ่า
เหลือใช้เศษอะไรต่างๆครับผมก็เออมันงอได้แล้วมันเสียมได้แล้วก็ลองมาทำ
อ่า
คิดได้เดี๋ยวนั้นก็ พอลงมาก็มาทำเลย
อ่าก็คือเอา
ทำ ก็
เอา
เอ
เอาใน่ท่อเอาท่อกี่นิ้วมาผ่าเลย
อ
ผ่าเนาะ
อันนี้ท่อสี่นิ้วใช่ผ่า
เรามาผ่า
ก็คือเป็นท่อกลมแล้วก็ขีดเส้นให้มันตรงแล้วก็ผ่าผ่าก็จะได้เป็นตรงๆแล้วก็ส่วน
อ่า
ตรงนี้เราก็งอ ด้วยความร้อน
อ่า
ใช้ความร้อนใช้ไอ้ลมร้อนเป่าเอา
อ่า
ก็จะงอเป็นเก้าสิบองศา
เป็นพับเป็นมุมฉาก
ครับใช่ก็คือปักแล้วก็จะ
แล้วก็อะไรเจาะ
ก็เจาะรู รูรูตัวนี้ก็เราก็มีสายขนาดไหนก็ใช้ดอกสว่านขนาดนั้น
อ่าดูที่ว่าสายสายยาง
ครับผม ใช่เพราะว่าตอนตอนที่เข้ารูเนี่ยมันจะ ครับแล้วก็เวลา เวลาเราใส่หัว สปริงเกอร์เนี่ยมันจะไปคับพอดี
อ่า
ทำให้ไม่ขยับ
เออ
ก็จะแน่นนะครับเนี่ย มันก็จะแน่น
แล้วก็ไม่ต้องไปรัดไปเลือดมันนะเหมือนกัน
<laughs> ไม่ต้องรัดเลย
อ่า
คันนี้อยู่เลยคันนี้อยู่คงทนถาวรเลย
อ่า
แล้วส่วนความยาวนี่ก็ผมก็ไม่ได้วัดอะไรหรอกก็คือท่อมันขนาดนี้ผมเอาขนาดนี้ ก็ส่วนใหญ่ก็สักห้าสิบเซน
อ่าครับทีนี้ถ้าดูดีก็ประมาณที่เราทำมาหนูเนาะที่ห้าสิบเซน
นะงอนี่ก็สักสามเซน ครับผมก็ประมาณเนี้ยดูดู
พอได้ปักลงไปสัก
สักสิบเซน
สิบห้าสิบห้าที่สิบเซน
อ่าสิบเซนสิบห้าเซนก็แล้วแต่ความสูงความ
อ่า ให้น้ำกระจายทั่วแปลงนี่เนาะมันอยู่สูง
ครับผม
นี่นะครับไอเดียนี้ก็ไปทำกันดูนะครับเนี่ย
ไม่สวยเพราะว่ารีบตัดรีบเอามาใช้งานก่อน
อ๋อไม่ต้องสวยเราขอใช้ประโยชน์
อ่าของใช้ประโยชน์
อ่าเนี่ย
ประหยัดมากโอ้ถ้ามีอย่างเงี้ยโอ้ประหยัดมากเลยและอยู่คงทนถาวร
อ่า
เวลาถอดเก็บก็ แค่บิดเกลียวออกถอดสายออกแล้วก็
ไอ้ที่เราใช้อยู่มันยังแข็งแรงเราใช้ก่อนแล้วค่อยมาเปลี่ยนทีหลังใช่ไหม
ก็อันไหนใช้ได้ก็ใช้
อ่าอันไหนที่พังเราก็เปลี่ยนเลย
อ่าอันไหนพังก็เปลี่ยนเลยอะไรเงี้ยครับ
เรามี ระบบให้ทำอยู่แล้วนะครับเนี่ย อืม นี่นวัตกรรม แบบประโยชน์สูงประหยัดสุดเอาของเก่ามา modify ใช้ใหม่ ให้มันทน มานะ นี่คือแปลง <coughs> ก่อนเราปลูกมันนะครับตรงนี้ ปลูกมันเทศแล้วมันไม่ได้ผลเพราะว่า ไม่เหมาะกับพื้นที่กับพื้นที่เราเป็นดิน ลักษณะนี้ แล้วก็ ชื้นเยอะ ทำให้มันเทศไม่ออกหัว แต่ ไอ้มันนี้เราก็ได้กินอยู่นะมัน เอาไปหลังห้านาที พันเหลืองเกษตร อ๋อต้องปักสองด้านใช่ไหม
ใช่ครับร่องมัน
จริงๆแถวเดียวหมดหรือเปล่า
อันไหนครับต้นหอม
ไอ้นี่นี่
ต้นสปริงเกอร์เพราะว่าร่องมัน มันมันกว้างออกครับ
บางทีมันกว้างอ่ามันกว้างก็เผื่อไว้
ครับ
หอม หอมแบ่งเลยครับท่านที่สนใจเดี๋ยวยังไงจะให้เบอร์ของป้าสอนกับลุงสนั่นไว้หน่อยนะ สักครู่ก็จะมีเบอร์ใน ใต้ข้อความนะตอนนี้ไม่สามารถมันไลฟ์สดนะไม่สามารถ เช็คได้นะครับ หลังจากนี้จะเช็ค ให้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ปลูกอะไร
กระลำดอกครับ
อันนี้เราปลูกกระหล่ำดอกสามแปลงนะ เสร็จแล้วก็มีสปริงเกอร์ อันนี้ก็กระหล่ำหัวใช่ไหม
อันนั้นกระลำปีครับ
กระหล่ำปี แล้วก็ตรงนี้ก็ปลูกกระหล่ำปี เป็นลานที่ปลูกในดินนะครับ ทางนี้ ขึ้นไปนั่นก็เป็นหลุมพอเพียง คุณเปียก อันนี้ก็จะเป็นลาน ปลูกผักปลูก ครับ ลงมาหน่อยก็จะเป็น ของไส้ไก่ ที่ตามดูนะก็เห็น มีผักน้ำมีสัตว์เล็กสัตว์น้อยเริ่มมาอยู่แล้วครับ สำหรับบ่ายนี้ก็เราประมาณนี้นะครับพี่น้อง มีเคลื่อนไหวอะไรก็จะแจ้งจะนำเสนอ ผ่านการไลฟ์สดอย่างนี้นะครับพี่น้อง เจริญธรรมสำนึกดีครับ